มาถึง บท พูดถึงเรื่องอารมณ์ของมนุษย์ครับผม วัฏจักรเม่าผมก็พูดไปแล้วว่ามันมีอะไรบ้าง ส่วน ทีนี้มาพูดถึงเรื่องอารมณ์ จะมีครับ จะมีหลักที่มนุษย์นั้นใช้การตัดสินใจคือ อาจตัดสินใจด้วยข่าวครับผม อาจตัดสินใจด้วย เขาบอกว่าหุ้นจะขึ้นแล้ว นักวิเคราะห์บอกว่าหุ้นจะขึ้นแล้ว แนวรับแนวต้านอะไรเป็นใจพวกนี้ มันก็เป็นการตัดสินใจโดยใช้วิจารณญาณครับผม หรือตัดสินใจโดยใช้สัญชาตญาณตัวเอง เชื่อตัวเอง ทีนี้ มันจะมีครับ ลักษณะการตัดสินใจมันจะเป็นการตัดสินใจแบบครั้งต่อครั้งครับผม ซึ่งรูปแบบแบบนี้มันก็เป็นรูปแบบที่ คุณแน่นอน ครั้งแรกมันอาจจะ คุณภาพสูง ครั้งต่อมาคุณภาพอาจจะต่ำลง แล้วก็ไม่สม่ำเสมอ ด้วยความที่ไม่สม่ำเสมอดังนั้นกำไรที่ออกมาครับ มันก็จะไม่สม่ำเสมอเหมือนกัน ครับผม ดังนั้นเขาจึงลดวิธีการตัดสินใจแบบนี้ครับ ด้วยการใช้ระบบครับ ใช้ระบบมันจะได้ความสม่ำเสมอถึงจะไม่สุดโต่งครับผม แต่มันก็จะสามารถครับต่อยอดไปได้เรื่อยๆครับผม โดย system ครับ systematic ครับผม เป็นการตัดสินใจโดยใช้ระบบ ซึ่งที่เรา อยากรู้ไอ้การตัดสินใจโดยใช้วิจารณญาณ ก็คือ เราใช้ การอ่าน volume ครับ ซึ่งการอ่าน volume เป็นการอ่านความผิดปกติ ครับ ไอตัวกราฟครับ กับ สิ่งที่มันจะเกิดครับในตลาดก็คือ คนตลาดคนในตลาดกำลังจะทำอะไร เขากำลังจะไปไหนครับ และทำไมถึงไป ครับผม เราจะใช้หลักไอเนี้ย มาดู ซึ่งมันจะแยกออกมาอีก ซึ่งก็คือเป็น trend reading ครับผม ดู พวกนี้ก่อน ดูอารมณ์มนุษย์ก่อน โดยปกติแล้วอารมณ์มนุษย์ก็จะตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้ง ซึ่งไม่สนใจละว่ามันจะมาจากข่าวหรือมาจากอะไร แต่ว่า เมื่อครับ เมื่อมันเกิดขึ้น มันก็จะมีแค่ซื้อและขายเท่านั้น คือจะเลือกออกมาได้แค่ซื้อและขาย ดังนั้นสิ่งที่ตัดสินใจให้เขาซื้อและขาย มันจะมาเป็นคำตอบว่า ครับ มันจะมาเป็นคำตอบในกล่องดำที่เราต้องการหา ดังนั้นสิ่งที่เราต้องรู้คือดูตลาดนิดๆหน่อยๆต่อวันครับ ไม่ต้องดูมาก เพราะว่าในทุกช่วงเวลาที่ คนส่วนใหญ่สนใจนั้น มันไม่ใช่โอกาสเลยครับ แต่คนส่วนใหญ่ไม่สนใจนั่นแหละคือโอกาสของเรา กล่องดำก็จะถูกเปิดเผยออกมาครับ ว่าทิศทางมันจะขึ้นหรือลง ครับผม ทีนี้มาดูสิ่งที่คนในตลาดต้องการกัน อย่างนี้เขาหวังอะไร โอเค คนกลับหัว ทีนี้ไปดูอันอื่นๆมั่ง ครับ อ่าอย่างรูปแบบ อ่ารูปแบบนี้เขาหวังอะไร เขาก็หวังรูปแบบสามเหลี่ยมยกตัว ซึ่งหวังครับ หวังว่าราคานี่มันจะไปไกลกว่าไอ้ตัวนี้ นั่นเป็นความคิดที่เข้าข้างตัวเองมาก เพราะว่าทุกๆคนต่างก็คิดเช่นนี้ โอเค volume มันก็สูงด้วยครับผม ซึ่งก็ยืนยันได้ในระดับหนึ่งว่าของเต็มในไม่ช้าครับผม เห็นไหมครับ อาอารมณ์ของคนที่มีครับ อารมณ์ของคนปกติก็คือ ยึดติดครับ ยึดติดกับสิ่งเดิมๆ แนวเดิมๆ แล้วก็กลัวครับ เพราะคนเป็นสัตว์สังคมใช่ไหมครับ กลัวที่จะแตกแยก ออกจากคนอื่นๆ กลัวที่จะไม่มีเพื่อนครับผม แต่ในตลาดเอ่อ ฟอเร็กซ์ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนั้น ถ้ากลัวไม่มีเพื่อนคือ คุณก็จะไม่ได้กำไรแน่นอนครับผม เอ่อ คือต้องหาสิ่งที่เข้ากับตัวเองมากที่สุดครับผม ทีนี้เขายึดติดแล้ว เขากลัวที่จะตกรถ ทีนี้เขาก็จะยึดอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งครับผม อ่า ทำกำไรนิดๆหน่อยๆครับ แต่ขอขาดทุนเยอะไว้ก่อนครับผม มีการยึดติดครับ มีการอินด้วยกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับในตอนนั้น มีการเปรียบเทียบครับ แต่ก่อนเกิดอะไรแล้วตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับผม ไม่ค่อยจะคิดนอกกรอบ ส่วนมากมันจะเป็นการคิดในกรอบครับ ส่วนมากก็จะการได้คุณภาพบ้าง ไม่ได้คุณภาพบ้าง ซึ่งโอเคเราเอามาใช้โดยเราไม่ได้สนใจคุณภาพหรือไม่คุณภาพ แต่ขอแค่เป็นคนส่วนใหญ่ครับผม ขอให้คนส่วนใหญ่เขาคิดแบบเนี้ยสักเกินครึ่งครับ เราก็ใช้งานได้ละ ซึ่งจะมีความยืดหยุ่นสูงด้วยครับในกรณีแบบนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะไม่ค่อยมีใครกล้าขายหรอก เพราะว่ารูปแบบมันไม่ใช่รูปแบบขาย ดังนั้นพอราคาลงมาเห็นไหมครับว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยครับ คู่เงินตัวอื่นๆ มันก็จะมีรูปแบบแบบนี้ในแต่ละวันครับ ครับ ถ้าไม่มีรูปแบบ ถ้าสมมุติลงมาเรื่อยๆ ก็สังเกตตัวแท่งเทียนครับ มันก็จะเป็นการเก็บของ เก็บของ เก็บของไปเรื่อยๆ จนราคาครับ เก็บของไปเรื่อยครับ จนราคาค่อยๆครับ ไม่ค่อยมีแท่งเทียนไอ้ตัวยาวๆเนี่ย ก็หมายถึงว่าพอละ จะ เก็บของพอละครับผม สังเกตว่าเวลามันลงมาครับ แท่งเทียนยาวๆ แล้วก็พอละ มีแท่งนี้นะ มีแท่งตัวนี้กลับขึ้นมาไวมาก ก็คือ ถ้าจะทำราคาแบบนี้ก็คือไม่ค่อยให้มีคนตาม ดังนั้นราคาต้นทุนที่เขาได้คือตรงนี้ ดังนั้นราคามันก็มักจะต่ำกว่าตรงนี้ไม่ได้ครับผม เห็นไหมครับ มีการยกตัว แล้วก็ไหลลงมาที่เดิม ไหลลงมาก็คือปล่อยของพอละ ทำรอบพอได้ราคาตรงนี้ไปขายตรงนี้ก็พอละ จากนั้นก็เข้าสู่ระยะเก็บของใหม่ โดยที่มันทุบแรงๆเงี้ยครับ ผมจะมองว่าเป็นการเก็บของ ทุบแรงๆ ทุบไปเลยครับผม เพราะว่าถ้าสมมุติมีปฏิกิริยาหรือเราหาจุดอ้างอิงได้ก็คือ อ้างอิงแรกมันจะยังมันก็เก็บไปเรื่อย ทีนี้อ้างอิงสองมันอาจจะทุบแรงกว่าเดิมครับผม แต่มีราคาตีกลับ มีแท่งเทียนตีกลับครับ อาจจะเป็นรูปแบบแบบเนี้ยทุบไปแรงแล้วก็มีแท่งเทียนตีกลับ โอเค มันเก็บของครับ ทุบไปจนนะครับ มีแท่งเทียนตีกลับแบบนี้โอเค ราคาต่อไปมันก็มักจะต่ำกว่านี้ไม่ได้ แต่ปัญหาก็คือพอมีแท่งเทียนตีกลับเม่าก็จะเข้ามาด้วยครับผม ดังนั้นถ้าไล่ตามราคาก็จะเสี่ยง แต่ถ้าไล่ตามราคาด้วย margin หรือล็อตต่ำๆมันก็จะเสี่ยงต่ำไปด้วย ครับ เห็นไหมครับ ทีนี้พอมีเม่าเข้ามาเราก็มาดูว่า volume มันสม่ำเสมอไหม ถ้า volume มันสม่ำเสมอ เม่าก็ยังไม่ออกไปหรอก ไปดู time frame ต่ำๆครับ ถ้าอยากดูความสม่ำเสมอ ไปดู time frame ต่ำๆครับ เห็นไหมครับ เนี่ย time frame ต่ำๆ ทีนี้ก็สังเกตว่า volume ต่ำแล้วก็ราคาก็ยกตัวได้เอง เนี่ยระยะนี้ก็จะเป็นระยะปลอดภัยแล้ว ทีนี้ก็เข้าได้เลย เข้าได้ทุกราคาครับผม เห็นไหมครับ volume ต่ำๆ จะสังเกตว่าพอ volume สูงทีไร ราคาลงทุกที นั่นก็หมายถึงว่าเม่าเข้ามาแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็โดนทุบออกนิดๆหน่อยๆ จนมีจุดสังเกตละครับ แล้วก็มีจุดสังเกต ทีนี้มันก็จะปล่อยของละ ของก็จะวิ่งแรงมากครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ ไม่มีหยุด ทีนี้จะพอใจเมื่อไหร่ก็ครับ กำไรส่วนกำไรก็จะออกตอนไหนก็ได้ครับ ตอนที่มันวิ่งเป็นบวก แล้วก็ออกก็ได้ ตรงกำไรก็คือจะอยู่ที่ครับผู้เล่นเองครับ ทีนี้จุดที่มันปล่อยเม่าก็จะค่อยๆเข้ามาเก็บ ตรงนี้ก็จะเข้ามาเก็บ ตรงนี้ก็จะหวังมากๆ เพราะว่ามันเป็นอะไรครับ แนวต้านครับ ที่มันทะลุขึ้นไปมันก็กลายเป็นแนวรับใช่ไหมครับ แนวรับแล้วก็เม่าก็เข้ามาติดครับ ตรงนี้ จากนั้นราคาก็วิ่งลงมาครับผม วิ่งลงมาเรื่อยๆครับ ตามกำลังศรัทธา พอมาพอล่อให้เม่าเข้ามาติด สังเกตไหมครับว่ามันก็จะยกฐานหลายครั้งครับ อันนี้ time frame สี่ชั่วโมง เห็นไหมครับ ไม่ อ่า ประมาณหนึ่งวันมั้งครับเนี่ย ยกฐานล่อทั้งวันเลย คือขึ้นทั้งวัน จากนั้นล่อให้ไปติดข้างบน แล้วก็ข้างบนก็กลายเป็นดอยไปเลยครับผม ลองหาดู ลองหาจุดสังเกตดูครับผม มันอยู่ที่ประสบการณ์ครับ ซึ่งกฎมันไม่ค่อยยาก แต่ประสบการณ์คือเราต้องหา ต้องหาทุกวันครับ ต้องหานั่งหากราฟทุกวัน วันละครั้งครับ อย่างน้อย ช่วงเที่ยงคืนช่วงค่ำครับ พอตลาดปิดหรือตลาดวิ่งอยู่ก็หาจุดครับ หาจุดอ้างอิงบนตัวกราฟให้ได้ว่าคนกำลังจะทำอะไร เขากำลังจะไปไหนครับ